น้ำใสๆแบบนี้แล้วครับผมตุ่มห้องพี่น้อง นะครับมีแนวเขาบ่พี่น้อง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่เขามารับชมช่องอ้ายศรีคนชอบหากินครับ เมื่อนี้ผมสิพาพี่น้องมา ใส่ปูเนาะครับเนาะน้ำริมทาน ในป่าเขาคือเก่าครับพี่น้อง แต่ว่าหมายนี้ผมเคยมาใส่เทื่อนึงแล้วครับผมใส่ละน้ำมาเนาะยามมื้อคืนฝนตกครับพี่น้องฝนตก <laughs> มายามมื้อคืน เอ่อตุ่มเขาปีนละงางละงิงเลยครับพี่น้องมื้อนี้ผมสิพามาแก้มือครับผมแก้มือ แต่ว่าเนื้อเขาพี่น้องมื้อนี้เนื้อ ซื้อห้ำอ่อนมาเลยครับผมซื้อห้ำอ่อนมาเลย ผมก็เลยได้เอาข้าวเหนียวเนาะผสมกับ โครงไก่ แล้วก็ไข่เนาะครับเดี๋ยวนี้เป็นซี่โครงไก่ข้าวเหนียวแล้วก็ไข่ครับผมมาลุ้นน้ำกันครับว่าเนื้อนี่กับไม้แบบนี้ เอ่อเข้ามาแก้มือเนาะครับเนาะเข้าสีได้บ่ครับพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันครับผมผมก็สิใส่นี่แหละครับมองเก่าเลยครับผมมองเก่านี่ครับ นี่ครับไม้มองเก่าน้องนี่ เห็นบ่ มาเบิ่งไม้น้ำกันเลยครับ ครับไม้ห้องกับน้ำใสๆแบบนี้แหละครับผมผมใส่งวดที่แล้วมาใส่ในตุ่มอยู่เนาะ กว้างไอ้กุกไม้นี่ครับพี่น้องคุณตุ่มเขาลอยไป <laughs> แล้วก็อยู่คุณเนาะครับเนาะปีนละงางอยู่คุณเนาะพี่น้อง นี่นะครับ กะที น้ำน้ำตกไหลแบบนี้แหละครับผม เห็นน้ำ ท่านน้ำ ไปเรื่อยๆครับผม เห็นป่ะ นี่ครับ ผมไม่รู้แล้วครับว่าจะมีอย่างเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราลองใส่เบิ่งครับว่าจะมีตัวอย่างบ่ ไปดูน้ำกันเลยครับใส่น้ำกันเลยครับพี่น้องนะครับพี่น้องใส่หลังแรงน้ำกันเลยครับ มาครับพี่น้อง ไปครับผม เห็นปูแล้วพี่น้องเห็นปูแล้วครับผมเห็นปูแล้วครับตัวนึงปูแล้วครับตัวนึงครับผม ครับไอ้น้ำครับ ไปครับน้ำแรกครับผมเห็นปูเลี้ยงออกไปนู่น ผมก็เห็นปูเนาะพี่น้องเนาะเห็นปูเลี้ยงเข้าไปในก้อนหินครับ ในซอกหิน เลี้ยงเข้าไปตัวนึงครับผมไม้นี่ เดี๋ยวมันลุ้นน้ำกันครับผมวันนี้ผมก็สิคุณแล้วครับผม พี่น้องใส่ลงไปพุ่นนะครับ อู้นเก่าเฮาที่ว่าตุ่มเฮาปีนละงางเนาะพี่น้องเนาะพุ่นละไป ลุยน้ำกันเลยครับครับพี่น้องหลังนึงที่ผมใส่ไปเนาะ แล้วผมก็ย่างมันไปใส่พุ่นครับพี่น้องพุ่น ใส่ไปพุ่นครับผมย่างทางข้างนอกสิไทยไปพร้อมคุกคามากเลยครับผม เอาเอาว่าเป็นว่า รุ่นเนาะพี่น้องเนาะมืออื่นเสาร์เอาสิมานบ่พี่น้อง สำหรับไม้แบบนี้เนาะลงไปพุ่นคุณเป็นหมองไม้นะครับผมไม่เคยไปใส่จักเทื่อผมลงไปทั้งไตนะพี่น้อง ผมจะใส่กันไปทั้งเทิงพูนครับผมไปถึง เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปใส่ทั้งพุ่นแล้วครับผมมือที่น้ำถ่วมของห้องพุ่นแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นไม้ทั้งไตครับผมยังไม่เคยใส่จักเทื่อเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันอื่นเศร้าครับผมขออนุญาตใส่กันครับสวัสดีท่านผู้ชมย่ำเศร้าครับผมในเวลามาเบิ่ง แนวดักปูของเราเนาะพี่น้องเนาะครับไม้ ครับ น้ำไหล ไปคุยน้ำกันครับผมลุ้นน้ำกันครับผม มาเดี๋ยวขาตั้งกล้องมาได้ครับพี่น้อง ลุ้นแบบ <laughs> น้ำกันไปเรื่อยๆครับผมได้บ่ ครับหลังแรกเข้าครับผม คือต้นไม้นี่เนาะพี่น้อง ลุ้นน้ำกันครับว่าเขาสิได้หยังพี่น้องเอ้ย มีแนวเขาเฮาบ่ครับ ส่งมิดๆครับพี่น้อง มันบ่มีแนวเขาครับพี่น้องเอ้ย ส่งมิดครับเนี่ยนี่ มันบ่มีห้ำอ่อนครับผม โอ้มีอยู่ครับปูโอ้ ปูครับผมปูครับปลาครับผมปูปลาเขาอยู่ครับพี่น้อง เห็นบ่ ปูทั้งปลาเลยครับ ญาติเก็บครับผม เก็บครับเก็บ ปูเขาอยู่ผมมาถึงนี่แนวเขาครับผม นี่ครับหลายตัวครับปูน้อง ครับผม มาลงไปรุ่นน้ำกันครับคุณคุณ ปูครับน้ำใสๆแบบนี้แล้วครับผมตุ่มห้องพี่น้อง นี่ครับมีแนวเขาบ่พี่น้อง หลังที่สองเนาะใส่ไกลๆกันครับ อู้ปูครับผมปูอีกแล้วครับผม ปูอีกแล้วพี่น้องปูอีกแล้ว ปูครับปลาครับผม อืมอู้เขาสู้หลังแบบนี้ก็โอเคเลยครับปู นี่ครับ โอเคเลยครับหลังนี้ก็เขาครับผมสามสี่ตัวครับ เขาแบบนี้โอเคเลยครับ ครับ เป็นท่านน้ำไหลมากสิเนาะพี่น้อง มา ท่านตื่นๆครับผม ท่านี่คุณ ตุ่มมาใส่ไปคุณครับพี่น้องไปลุ้นน้ำกันครับ หลังที่สามครับผม หลังนี้เขาสิหมานมาพี่น้อง หลังที่สามครับดีอยู่ครับฝนบ่ตกมาที่จังหวัดหันเนาะพี่น้องเนาะ หลังที่สามครับผมโอ้มิดซีรีครับผมหลังนี้มีหยังเลยครับ โอ้ ก้นนั้นเนาะขาดครับผม เห็นไหมครับพี่น้องขาดนะครับนะ โอ้พ่อออกได้ครับผมไม่มีหยังเลยหลังนี้ ขาดครับ ใส่ปูเจาะขาดครับผมพี่น้องโอ้เสียดายครับ รุ่นกันหลังต่อไปครับครับเบิ่งหลังที่สี่น้ำกันครับผมโอ้เสียดายครับหลังนั้น ไม่กันกินเนื้อครับผมจนขาดมุนเบิดครับ มันเจาะสะดือไอ้ตรงสะดือนั้นออกได้ครับปูครับ เบื้องหลังนี้น้ำกันครับ อู้อู้อู้ มีเสียงครับมีเสียง เสียงป่าครับผม เดี๋ยวนะครับพี่น้อง เดี๋ยวครับเดี๋ยวเอาไม้ออกก่อนครับ ผมเอาไม้มาคัดเลยครับผมย่านใน ผลมาเนาะพี่น้องเนาะที่จะพัดตุ่มเขาขึ้นครับผม เสียงปลาครับผมนั่งนี่ ปลาครับปูครับผม นี่ครับปลาช่อนปลาครับผมครับปู คุณครับปูเลี้ยนไปคุณนะ โอ้ทางนี้ก็ขาดด้วยกันครับ เจาะขาดครับ พี่น้องหลุดออกมานี่ โอ้ขาดหมดแล้วครับอันนี้เขา ลองเลย เพราะมันออกเลยครับผม ช่อนปลามาปิ้งย่างแซ่บเลยครับนี่ครับมาตากแดดเดียวทอดครับบางย่างแซ่บครับผมทอดไอ้มักกระเทียมทอดครับผมย่างแซ่บเลยครับช่อนปลาน่าเสียดายครับผมสองหลังนั่นพี่น้องเลย ปูกัดขาดเบิดครับผม น้ำตื้นครับผมมันเห็น เห็นเนาะพี่น้องเนาะอีกหลังหนึ่งครับผม โอ้ ก็สิ่งที่ได้หลายครับห้อยกินเนื้อจนเบิดครับผม หลังนี้มีปูป่ะครับ โอ้หลังนี้มีครับปู ปูทั้งปลาเลยครับผม เสียดายครับผมสองหลังมันกัดขาดเนาะพี่น้องเนาะพวกโอ้โหเลยครับผมปูดิครับพี่น้อง โอ้เลยครับหลังนี้ โอ้ สันเขาสิได้หลายอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับหลายครับ มาขาดครับหลังนี้มันอยู่น้ำเลือกครับผมนั้นอยู่น้ำตื้นครับผมลุ้นกันอีกครับผมหลังนั้นผมใส่ฝุ่นแล้วก็ยังใส่นี่นะครับผมใกล้ๆกันนะครับพี่น้อง ลุ้นน้ำกันครับนี่ยังเขาพี่น้อง ไม่กินเงี้ยเขาอยู่ดีครับพี่น้อง ไม่กินเงี้ยอยู่ เนี่ยอยากได้คือปูเลยครับ อู้นี่อยู่ครับปู อู้หลังนี้มีตัวหนึ่งครับกับอีกช่อนปลาครับผมตัวหนึ่ง ขาดอีกตัว ขาดอีกบ่ครับสำรวจมันก่อน หลังนี้บ่ขาดครับผม อาจจะมีเท่านี้นะครับปูตัวหนึ่งครับผม ปูตัวหนึ่ง อยากเก็บน้ำกันต่อไปครับผมนี่ครับหลังนึง ไม่ไม่ปกไว้นี่ครับ นี่ยังเขาอีกบ่พี่น้อง เป้าหมายของเราคือปูแล้วครับ โอ้ หลังนี้เขาครับผมปูหลายตัวครับผมหลังนี้ โอ้โหเลยครับทั้งปูทั้งปลาครับ ปูปลาโอ้โหเลยครับพี่น้องเห็นบ่ ปูเขาครับหลังนี้ โอ้ ญาติเจ็บครับผมเขาคักหลังนี้พี่น้อง ปูทั้งปลาเลยครับโอ้โหเลยพี่น้องปื๊ด แต่ยังสีสุดหลังเนาะพี่น้องเนาะมาเลย นี่ครับจะเป็นปลาเป็นนั่นยังสีเลยได้อพี่น้องผมเขามาใส่ครับพี่น้อง ตรงกลางในร่องหุบ ไอ้นั่นเขาน้องก็จะมีห้องน้ำสีที่ผมมาใส่ลักษณะไม้ที่ผมมาใส่นะพี่น้อง นี่ครับหลังนึงโอ้เห็นปูแล้วครับผมขึ้นมาอยู่เทิงๆเห็นพี่น้อง นี่ครับ ห้อยกัดเหงื่อเขาลงไปสะอยู่พุ่นพี่น้องเลย จักตัวครับมีจักตัว โอ้มีหลายตัวอยู่ มีหลายตัวอยู่ครับปูครับพี่น้อง หลายตัวอยู่ครับหลายตัวอยู่ อีกตัวนึงจับอยู่ทึ่ง หลายตัวอยู่ครับนั่ง มาครับ แต่ปูเลยครับนี่พี่น้องปู อย่าเจ็บครับพี่น้องรุ่นน้ำกันหลังสุดท้ายครับผม หลังสุดท้ายหลังสุดท้าย มันจะเป็นน้ำไหลลงมาลักษณะนี้ครับ เอามันเลาะใส่ไว้น้ำหมองใดน้ำมันเลิกๆเนี่ย เนาะพี่น้องนี่ครับตุ่ม น้ำใสๆเลยครับ คือบ่มีหยังเนาะ บ่เห็นหยังเนาะพี่น้องเลย ส่งมิดมิด โอ้มิดอีหลีครับหลังนี้มีปู มีปูกับปลาครับผมหลังนี้ คุณ โอ้ นี่ครับ พกโอโยอยู่พี่น้องทั้งปูทั้งปลาครับผมแต่ปูมีตัวเดียวครับผม ไปมา ที่เบิ่งอยู่บ้านครับผมว่าเขาสิได้ซ้ำใดเขาได้อยู่ได้กินก็เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องกลับบ้านเขาครับพี่น้องก็เป็นผลงานเสาร์นี้เนาะครับพี่น้องเนาะ ได้พอสมควรครับผมคุณทั้งปูทั้งปลาเลยครับผม ครับ แต่ปูนี่แหละครับผมเป้าหมายของผมคือปูนี่แหละพี่น้องเอ้ย ปูน้ำเขาน้ำหินจังซี่มันตลอดปีเลยครับผม ก็คือปูบ้านเฮาครับผมย่ามเขาให้จังมันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าปูอยู่นี่มันตลอดครับผม ทั้งปูทั้งปลาเนี่ยเลยครับพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กด ติดตามเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อๆไปของผมเนาะถ้าผู้ใดมาคลิปหาอยู่หากินแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าครับผมผมจะพาไป เอ่อเข้าไม้ใดเนาะไปหมองใดพี่น้องติดตามรับชม น้ำกันครับผมไปดักนี่นะครับปูดักกุ้งดักปลาไปจังซี่แหล้วพี่น้องหาอยู่หากินครับพี่น้อง ครับ ครับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับไปแล้วครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ